สสี่สร้างมาตรฐานกำหนดแนวทางทำงานแทนกันได้ง่ายต่อการปฏิบัติ สวัสดีครับ วันนี้ อี พี ที่แปดนะครับ เราจะแนะนำโรงอาหารนะครับว่ามาตรฐานกลางของโรงอาหารมีอะไรบ้างนะครับ จะติดตามชมนะครับ บริเวณโรงอาหารต้องมีความสะอาดและถูกสุขลักษณะอนามัย ครับในกรณีของภาชนะใส่อาหารนะครับ ต้องมีผ้าขาวบางหรืออุปกรณ์นะครับ มาป้องกันไม่ให้แมลงหรือสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคนะครับ เข้ามาครับผม เข้าคิวรับอาหารตามลูกศรนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้คือเป็นที่สำหรับเอาช้อนมาเก็บนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ คือจุดสำหรับทิ้งเศษอาหารนะครับ หลังจากที่เราทิ้งเศษอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดนี้คือจุดสำหรับวางภาชนะที่ใส่อาหารที่ใช้แล้วนะครับ การแต่งกายของพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ก็คือมีการสวมหมวก สวมหน้ากากอนามัย และสวมผ้ากันเปื้อนในการประกอบอาหารทุกครั้ง
ส่วนวัตถุดิบที่เราใช้ในการประกอบอาหารที่เป็นของสดเราก็จะใช้ในวันต่อวันนะคะ
แก้วน้ำดื่ม ตู้น้ำดื่มนะครับ แก้วน้ำเนี่ยจัดเก็บให้เป็นระเบียบ แล้วก็ตู้น้ำดื่มต้องสะอาด มีถังดับเพลิงตามจุดเพื่อความปลอดภัย ถังแก๊สหุงต้มนะครับ มีโซ่คล้อง มีป้ายบอกสถานะครับ มี เอส ดี เอส แล้วก็มี Pressure Gauge อยู่ในแรงดันที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยห้าสอเป็นพื้นฐาน ทำงานอย่างปลอดภัย สร้างมาตรฐาน สร้างวินัย เอส อาร์ ไอ ก้าวไกลยั่งยืน วันนี้ครับก็จบ อี พี ที่แปด แล้วนะครับ เรื่องของโรงอาหาร หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จาก อี พี นี้ครับ ขอให้ทุกท่านดูแล้วก็ปฏิบัติตามที่โรงอาหารกำหนดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ